สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้วนะ เข้าเรื่องเลยเนาะก็ วานฝรั่งไปซื้อของที่เอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าบีวานพี่ติ๊กไปซื้อของให้หน่อยเพราะว่าวันนี้นะคะพี่ติ๊กเข้าไปในตัวจังหวัดเนาะไปเกี่ยวกับเรื่องบ้านอะไรอย่างนี้แล้วคราวนี้ก็เลยวานให้ไปที่ช็อปเอเชียหน่อยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเราก็กลัวโควิดใช่ไหมให้วานให้แวะไปหน่อย เดี๋ยวมาดูนะทุกคนว่าพี่ติ๊กอะได้อะไรมาบ้าง ซึ่งบีบอกว่าเธอช่วยไป ตรงช่องแข็งแล้วมันก็จะมีแบบพวกปลาหมึกพวกนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยซื้อมาให้หน่อยเดี๋ยวบีจะให้ทุกคนดูบีกำลังจะเอาของเข้าตู้เย็นบีก็เอ้ยเดี๋ยวมาทำคลิปดีกว่า ซึ่งมันมีอะไรที่แบบว่า <laughs> น่าขำมากๆเลย คืออันนี้คือบีไม่ได้สั่งไงทุกคนบีก็ไม่รู้ว่านางเอามาได้ไงอ่ะเดี๋ยวให้ดูเป็นสิ่งแรกเลยไหม ทุกคนมันก็คือ1 2 3มันก็คือกุ้งฝอยทุกคนดู อันเนี้ยบีเองอ่ะไม่เคยซื้อมาเลยทุกคนจริงๆเราก็ไม่รู้ด้วยว่ามันมีอยู่ในช่องแข็งทุกคนอย่างน้อยอ่ะถ้าเราซื้อแบบกุ้งฝอยอะไรมาอย่างงี้ใช่ไหมเราก็สามารถที่จะเอามาทอดที่มันเป็นแผ่นๆนะทุกคนที่กุ้งทอดที่มันเป็นแผ่นๆที่เขาขายอ่ะนั่นแหละคือแบบนี้น่ะก็อร่อยไงแต่คือแบบ พี่ติ๊กซื้ออะไรมาอย่างนี้ได้บีก็งงเหมือนกันนะเนี่ยคือเปิดถุงออกมาแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่เคยซื้อมาก่อนอย่างที่บีบอกเลยเนาะเดี๋ยวบีจะลองถามดูตอนนี้อยู่ข้างนอกเดี๋ยวบีจะลองถามดูว่า ซื้อมาทำไมคือมีคืออยากจะกินแบบนี้เหรอแล้วรู้ไหมว่ามันคือกุ้งฝอยเดี๋ยวจะลองถามดูนะทุกคนมาแล้วก็อันนี้นะคะอันนี้บีก็ไม่ได้สั่งเหมือนกันทุกคนแต่ว่าพี่ติ๊กก็เคยเห็นว่า บีทำตำป่าแล้วเคยกินไง นี่นะคะอันนี้ก็คือหอย มันคือหอยเชอรี่นั่นเองบีคิดว่าเนาะเป็นหอยเชอรี่เนี่ยแหละเขาก็จะเป็นแบบอย่างนี้มานะทุกคนอันนี้ได้มา2นะคะอันนี้ได้มา2เนาะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันอ๋อแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยู่ข้างหน้าตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูทุกคน อันนี้ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันพี่ติ๊กบอกว่าพอ ซื้อจากเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เลยเดินไปช็อปข้างๆเนาะก็จะเป็นแบบว่าช็อปขายอาหารพวกว่าของสดอะไรประมาณนี้สิ่งที่พี่ติ๊กได้มาก็คือ อย่าตกใจนะทุกคน1 2 3บีมไม่รู้ว่าฝรั่งเขาซื้อแบบนี้หรือเปล่าทุกคนอันนี้มันก็คือเป็นหัวใจนะคะ sydän เนาะอันนี้เป็น kanan sydän นะคะก็คือหัวใจไก่แล้วก็จะมี maksa maksa ก็คือตับนะคะแล้วก็จะมีเดี๋ยวนะแล้วก็จะมีนี่นะคะอันนี้เป็นกึ่นทุกคนนี่นะคะเป็นไม่เป็นกึ่นเนาะ kivipiirre kivipiirre นะคะก็ส่วนมากก็จะ3อย่างนี้คือพี่ติ๊กอ่ะเขาชอบให้บีทอดให้กินไงทุกคนทอดกระเทียมอ่ะจะชอบมากชอบมากสุดๆเลยก็เลยไปซื้อมาอันนี้เคยไปซื้อด้วยกันทุกคนเพราะไปทุกครั้งก็จะซื้อทุกครั้งเนาะ เป็นไง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวบีให้ดูสิ่งถัดไปโอ้ยทุกคน เออ ก็เข้าใจซื้อเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูค่ะ นี่นะทุกคนแล้วก็สิ่งถัดมานะคะ ก็ได้กุ้งมา2ถุงนี่กุ้งแบบนี้นะคะ อันนี้บีไม่แน่ใจว่าเขาผ่าหลังอ๋อไม่ได้ผ่าหลังนะคะแต่เป็นกุ้งตัวเล็กหน่อยนี่นะคะ ได้มา2ถุง เป็น Black Tiger Shrimp นะคะ นี่ Easy Peel นะคะนี่ อันนี้เลย2ถุง นี่จะงานดี คนแล้วก็สิ่งถัดมาที่พี่ติ๊กได้นะคะ ก็คือหนวดปลาหมึก อันนี้คือหนวดปลาหมึกที่บีสั่งนะคะ อันนี้คือสั่งอยากได้หนวดปลาหมึกแล้วก็เป็นคล้ายๆแบบ baby squid <laughs> นี่นะทุกคนคือแบบอย่างเงี้ย บีชอบมาทำยำเนาะแล้วมันจะอร่อยมาก ชอบแบบนี้นะคะ เป็นปลาหมึกตัวเล็กๆเนาะ ซองละอ่ะเดี๋ยวไปดูสิ่งถัดไปจ้ะ ทุกคนสิ่งถัดมาก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้มันจะมาเป็นกล่องไงทุกคนแต่กล่องมันพังเนาะบีก็เลยนี่นะคะ ก็เอาเลยกล่องออกว่างั้นเถอะแล้วก็ เอาเฉพาะถุงเข้าไปคือกล่องมันก็แบบว่าไม่มีประโยชน์เนาะในช่องแข็งนี่นะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งที่แบบว่าไม่ได้ผ่าหลังเช่นกันนะทุกคนแต่ว่ากุ้งอันนี้อร่อยกุ้งอันนี้อร่อยเพราะว่าบีได้ชิมจากพี่นานาเนาะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย อาจารย์สิ่งถัดมาก็จะเป็น ตีนไก่ทุกคนตีนไก่เขาก็จะขายแบบนี้เนาะได้มา2ถุงนะคะตีนไก่ ได้มา2ถุงแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วทุกคน นางแบกมาน่าสงสารนี่นะคะ เพราะเวลาเราทำน้ำยาขนมจีนเนี่ยคือมันต้องมีตีนไก่ทุกคนถ้ามันไม่มีตีนไก่มันจะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างว่าปะคะเนาะก็2ถุงจ้าป่ะเดี๋ยวไปดูอย่างถัดไปว่ามีอะไรบ้างนะ แล้วก็ได้ลูกชิ้นมา2ถุงค่ะนี่ลูกชิ้นแบบนี้นี่นะคะเป็นแบบว่าลูกชิ้นปลา นี่นะคะพอ ต้มแล้วมันก็จะแบบว่า พองใหญ่ขึ้นเนาะก็2ถุงจ้ะ ทุกคนของแข็งก็คือหมดแล้วเนาะก็โอ้โหตอนนี้เย็นมือมาจ้ะดูแดงแล้วก็ได้ไอ้นี่มาด้วยได้ขนมจีนนะคะบีสั่งพี่ติ๊กมาบอกว่าให้ไปซื้อยี่ห้อเนี้ย เนี่ยทุกคนพอดีว่าพี่นานาเอามาให้เนาะก็ ให้มาชิมแล้วก็ นี่นะคะ หลังจากนั้นบีก็ค้นพบว่าเฮ้ยมันอร่อยจริงๆคือเส้นมันจะแบบว่าเหนียวนุ่มมากๆเลยทุกคนคือแบบอร่อยอะอร่อยซึ่งเราไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนไงก็เลยสั่งพี่ติ๊กก็ ให้ถ่ายรูปไปแต่ผลที่รับออกมาก็คืออันนี้เป็นบัวขาวใช่ไหมบัวแดงหรือบัวขาวเนี่ยแหละที่คนไทยเราเรียกกันนะคะพี่ติ๊กได้มาก็คือ ตาต้นไผ่ ซึ่งใกล้กันมากซึ่งใกล้กันมากอันนี้ได้มา8พี่ติ๊กบีสั่งไป10นะคะได้มา8ถุงเนาะ อันนี้เลยมาเดี๋ยวมาดูสิ่งถัดไปกันเลยดีกว่า เฮ้ Mikä tää on?
Se on rimppi.
พี่หนุ่มพี่ตา
Kaikki tonni rimppiä.
ท่านี่อะไร
Häh? Pieniä rimppiä.
En ole tilannut.
Pieniä rimppiä.
Mistä se tietää, pitää ottaa?
No en minä tiedä, minä vaan nappasin sen.
บีบอกเธอรู้ได้ไงว่าเนี่ยต้องซื้อฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันก็แค่หยิบมา
Noita voi keittää.
เอแกเอเกแต่
Miksei?
พี่ติ๊ก บอกว่าต้มได้
Kyllähän jos noita keittää, niin niistä tulee vaaleanpunaisia.
พี่ติ๊กบอกว่าต้มก็คือต้มกินนี่แหละ
Niin. Vähän suolavedessä.
เดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นสีส้ม
Thaimaalaiset keittää noita suolavedessä.
Tämä on
Niin
pikku katkarapu.
Niin on se, kun keitetään punaiseksi, sitten heitetään salaattiin, niin se on siinä. <laughs> Mahtuuko ne kaikki
Kasteet tonne pakastimeen? No mihin se ne työnnät? Juu, tarkistaa vielä. Onko tuolla oikealla sitten alhaalla, mahtuuko sinne ne kaksi? On. Niin, sehän pitää kans pakastaa. Juu, siihen mä laitoin. Ai se on jo täys. Juu, mä laitoin se. No. Okei. Joo, minä tätä.
เออ
Niin.
พี่ติ๊กบอกให้บีต้มแล้วก็เอา ไป
Mut se vaan, että kyllähän ne kaikki
ลงกับสลัด
yöksi pitäisi saada nyt pakkaseen, että...
โย ก็คือแบบว่าคล้ายๆแบบว่าถ้าส้มตำอ่ะทุกคนเห็นที่ไหนมาถ้าส้มตำก็คืออันเนี้ยลวกๆนางบอกแล้วก็เอาไปรวมกันก็ส้มตำ
Joo, mutta se usein se keitetään suolavedessä ja sitten heitetään sontamien sekaan.
<laughs> Mistä se tiedät?
Niin näin se tehdään.
พี่บอกเธอรู้ได้ไงพี่ติ๊กบอกว่าก็ต้มอ่ะคือแบบต้มน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าแล้วก็เทลงที่ ส้มตำเอ้า ตลกมากเลยทุกคนนี่นะคะเนี่ยมันเป็นตัวแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมคือเล็กมากเลยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวบีจะให้ดูด้วยว่าหลังจากนี้ก็ เดี๋ยวบีจะให้ดูด้วยว่านอกจากนี้แล้วพี่ติ๊กได้อะไรมานะคะไปส่วนของผักกันเลย ทุกคนมาในส่วนของผักอันนี้เดี๋ยวดูให้ดูเห็ดก่อน <laughs> ก่อนไปถึงผักก็อันนี้คือบีสั่งนะคะก็บี แคปรูปเนาะแล้วก็ส่งให้พี่ติ๊กนะคะอันนี้ก็จะเป็นบีชอบเอามากินคือแบบผัดเฉยๆมันก็อร่อยทุกคนแล้วก็อันนี้คือเห็ดเข็มทองนะคะเขาก็จะมาเป็นแพ็คแบบนี้ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักชีใบเลื่อยนะทุกคน จะเป็นต้มยำก็อร่อยจะเป็นลาบก็อร่อยนะทุกคน อันนี้บิ๊กก็จะเอามาแช่น้ำเนาะแล้วก็เดี๋ยวรากมันก็จะขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปปลูกกันนะคะ นั่นแหละก็ได้มา3จริงๆบิ๊กสั่งไป2พี่ติ๊กเพิ่มให้อีก1แต่ว่าอันเนี้ยสิ ตอนแรกพี่ติ๊กส่งมา พี่ติ๊กบอกว่าเห็นรูปไม่ชัดบีส่งรูปไปเห็นรูปไม่ชัดมันคืออะไรจริงๆสั่งกะเพราไปทุกคนได้ใบไอ้นี่มาทุกคนผักแพรวอ่ะ นี่นะคะ เห็นไหม ผักแพรวนี่นะคะ เนาะก็เดี๋ยวรอดูก่อนลองดูก่อนอาจจะเอากินกับอะไรกินกับลาบก็อร่อยพูดถึง นี่นะ ก็เนี่ยค่ะได้มาหนึ่งถุง ได้มาหนึ่งถุงพี่ติ๊กบอกว่าฉันมองไม่ค่อยชัดเลยบีอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะเอารูปให้เขาดูแหละแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่พี่ติ๊กไปนะคะนางก็จะซื้อนี้ตลอดเลยอันนี้ก็จะเป็น อะไรล่ะ อะไรนะคะ พริกไทยอ่อนโอ้ยตายละแบ็คเอาพริกไทยอ่อนทุกคนก็พี่ติ๊กชอบนะคะชอบให้ผัดเนื้อมูสอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเขาชอบให้ใส่พริกไทยอ่อนชอบมากๆเลย โอเคทุกคนในวันนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะที่เราวานฝรั่งให้ไปซื้อของจากเอเชียซูเปอร์มาร์เก็ต ก็ได้อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะคะก็จะประมาณนั้นเลยก็ถือว่ายอดเยี่ยมไหมคะลูกพี่เรา โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะบีก็ไปก่อนเพราะว่าตอนนี้คือของเยอะมากบีก็จะพยายามที่เอาเข้าตู้เย็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบีพยายามที่จะแบ่ง หัวใจ แล้วก็ตับแล้วก็กึ๋น บีชอบเอารวม3อย่างเนาะรวมกันนะก็คือแยกเป็นถุงๆนะทุกคนแล้วก็เข้าช่องแข็งนะคะคือแต่ตอนนี้คือช่องแข็งคือแบบแน่นมากๆเลยทุกคนนั่นนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะบีลาไปแล้วถ้างั้นอะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามตลอดมาก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะว่าลูกพี่เราเยี่ยมหรือเปล่า <laughs> บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เห็ดจ้าเห็ด น่ากินมาก